ส่งงานยกเสาเอกครับผมเสาเอกเสาโทเสร็จเรียบร้อย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ อยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับเดี๋ยว จะพามาดูคันนี้ครับ ก็ เสร็จแล้วครับพื้นก็เหลือแต่เอาเหล็กแผ่นมาปูแค่นั้นแหละ ใส่เพลาก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ายังไม่ค้ำยันให้มันแบบ ให้มันคงที่หรอกแต่ว่าเอาแค่พอแบบ รู้ว่าสูงหรือต่ำแค่นั้นพอ ให้น้องเตอร์มากร้อยนี่เลย อ๋อตอนเตอร์มากร้อยนี่
เติมมากรอยนี่ไงเติมครบเติมมากรอยสวัสดีเลย
เดี๋ยวเติมมันเฟืองท้ายก่อน ดูรอยเชื่อมครับช่างเชื่อมมา ไปทำงานที่ญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยมาเชื่อมให้นี่ <laughs> ดูครับเอาเชื่อมสวยๆครับเนียนๆครับ
รอมีนะ
เบอร์24น่ะ
อันนี้ช่างเชื่อมประเทศไทยครับนี่ <laughs> อันนี้ช่างเชื่อมญี่ปุ่น
หน่วยมือน้องหัตถสอง
มันต้องได้ฟังหน่อย
นะ ฮะ
บ้านเลยมูล
นี่ก็จำเกียร์ พอไปจุยนี่เนาะ
หน่อย
ขานี่เวียครั้ง
แต่กลองนิยมโน่นเลย
บาขยมบา
นี่จับรอลิงดี
ตาทมเนาะ แต่ได้กลองยมนะ
ก็ประมาณนี้ครับ ข้างหน้าก็ยังไม่ได้ทำอะไรหรอก
จะเอาแต่เสมอเนาะก็บ้านนะ
ก็ใส่แค่นี้ครับ ฝาข้าง
ลุงแต่
เจือนนะ
ระบบคลัตช์ก็เรียบร้อยครับระบบเบรกก็ 100% ครับระบบเบรก
แอดมินบ็อกซ์เนี่ยได้อยู่บ็อกนี่
ยืนลงกักบาทเหรอ
ก็เลย
ตั้งน้องเคยดอนนี่ นี่มันกิน โยบ็อกเลยจะขาดอยู่นี่ เบอร์ไว้หนู มาลูกบอก
24
ตัวนี้ก็ง่ายๆครับแค่นี้แหละตัววางเพลา ก็จะใส่ข้างในอีกตรงนี้ ให้มันอยู่ใต้คันซีเลย เพลาเส้นหลังคดนะครับเพลานี้ ก็เลย เอาข้างบนไปไว้ข้างล่างข้างล่างมาไว้ข้างบนแทน ประมาณนี้ครับ ตั้งเสา หน้า5ครับผม หน้า5คู่หนึ่งก็เป็นหน้า10
ไปยกลองรอยนะ
ไม่รู้ว่าจะยกล้อไหวไหมวันนี้
แต่คนนี้เก่งทำยาเอ่ยแต่คนนี้เก่งทำยา
ฮะ ไม่ทายใจครับอยาก อ๋อเจ้าพิรน
จับเก่งที่ดิ่งของคุณ โอ้เป็นไง
อันนี้ก็ ตอนแรกว่าจะฝังนะครับจะฝังไปใน แบนตัดนี่แหละแต่ว่า
ที่ไงเนี่ยสัญญาตื้มยังไง
มันต้องบากเสาดีเยอะครับก็เลยเอาวิธีนี้แหละง่ายๆดี
เตอยู่นู้นนะ
มันก็แข็งแรงอยู่แล้วครับเดี๋ยวจะดาม
มันไกลเด้อ
ให้มันดูแข็งแรงกว่านี้นิดหนึ่ง
เดี๋ยว
<laughs> มันจะต่ำมากครับคันนี้
นี่ก็อ่านโดนแล้ว มันโดน
คันนี้งบก็ตกไป เท่าไหร่แล้ว
เอ้ยกระดานลังนะ
คันซี 20,000 ครับคันซี 30,000 พร้อมเกียร์ เหล็กก็ เหล็กหมดเท่าไหร่แล้ว
ไหนเล็กอ่ะ
ทั้งหมดเลย
25,000
25,000
เหล็ก 25,000 ยังไม่เสร็จครับเหล็กประมาณ 5,000 เสร็จหรือมั้งเนาะ
5-6,000
เหล็กก็ประมาณ 5-6,000 แล้ว
หาราคนก็ปรับกีตาหมู่วาง ปรับทุกคัน
นี่ครับช่างทำครับนี่สองคนเนี่ยแหละผมได้แต่ยืนตีครับผม
ทางประสบการณ์สูงครับ
ก็
จูหรือเปล่าหน้าทรายตุย
หลายคนถามนะครับว่า
ใจเลยในห้อยโหตัวมัน
หลายคนถามว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสเปคนะ
จูหรอ
ว่าถ้าเป็นเพลาเดิมเนี่ยมันราคามันก็ต่ำครับ
จูหรอ
ถ้าเป็นเพลาลอยอย่างเงี้ยมันราคามันก็สูงครับ
คูดไหม หน้าใส่
กระทะก็ใบละ 1,500 แล้ว
คูดอะไรเองเยอะแจงไหมจะคูด
บวกเครื่องครับผม เครื่องก็ 50,000 แล้วตีไปเลขกลมๆ
น่าคูดนี่คูดจะคูดเจ๊
ก็
150,000 ห้ามนำน้อง
เบ็ดเสร็จก็น่าจะประมาณเราเลย
ดอนมาเซน
30,000คันซี 30,000 เหล็ก 25,000 ตีไป 30,000 อ่ะ ยังไม่เสร็จ
60,000แล้ว
60,000 แล้ว
เครื่อง
เครื่องอีก 50,000 กว่าบาท
100,000แล้ว
110,000 แล้ว ก็ประมาณ 130,000 ถึง 150,000 ครับผม อันนี้คือแบบนับแค่
ที่ทำเห็นนะ
นับแค่แบบที่เห็นได้ที่กระจิกกระจุกจุกกระจิกนี่คือเราไม่ได้นับ กระจิกกระจุกกระจุกกระจิกนั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องถ้าจ้างทำก็ค่าแรงด้วยนะครับก็ แสนปลายๆครับผมถ้าทำเองก็แสนต้นๆก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหล็กนะ รถยิ่งยาวยิ่งใหญ่เหล็กก็ยิ่งเยอะ ตัวนี้ก็ใส่อย่างหนาเลยนี่9 มิลนะ
ปกติก็ได้ประมาณนี้
ดิ่งวันนี้นะก็ได้กล่องถ้าบางที่เขาใส่เหล็กกล่องวิ่งข้าง
อ๋อ
ถ้าบางที่เขาใส่เหล็กฉาก
นายเจ็ดเบอร์
นั่นก็
เนียนเบอร์เนาะ
ราคามันก็ไม่อยู่ตัวนะครับ
ตัดออกเลย
หลายคนถาม
มันใส่ได้อยู่แล้ว
ตอนนี้เติมเฟืองท้ายอยู่เดี๋ยวลองออกไปวิ่ง
บ่เวประกับตรงบ้าน
วิ่งวันนั้นประมาณ3 กิโลไม่มีน้ำมันเฟืองท้ายเลย
แต่วิ่งเร็วมากดาว
แต่วิ่งเร็วมาก
ท้ายตัวรุ่นเจ๊ง
<laughs>
นืดเลย
เหล็กพื้นก็ซื้อมาแล้วครับ ฝาข้างก็
น่องโต
มีเหล็กเส้นอยู่ 4-5 เส้นแล้วเหล็กกล่อง ขาดอีกประมาณ 5-6 เส้นครับ
กินตัวธรรมดาเลย
ล้างนอแจงเรียน
ก็จะลองวิ่งดู
ถ้ารอยดูติ้งน้ำอ่ะ
โดน
เนาะถ้ารอย
ก็รังสิตตัวเลย
ตัวติงใช่ไงวะโถ
บอด ตัวรังสีน้องอยุธยามันแทนมันนะ
รอ
ตัวฟังนะ
โอ้
นี่อยากขึ้นไปเอาวิ่งนะไปเอาวิ่งครั้งอ่ะนะไม่ตีโปรต้องอยู่อ่ะปะเนี่ย
มาเถอะ
ฮะ
มือ
ปะเนี่ยหรอ เรื่องโน้เสมอซุ่มโลไงรถ
เอ้ยอยู่เสมอสุมลอง
รุ่นใหม่รถรุ่นเก่าอ่ะ ไว้ตัวติงคงกระบะพวกดีแม็กโมเวียนกว้างไง
ไอ้ตัวรอยจ้ะ
พอตัวนี้มันกว้าง
ตัวรอยบอด
เราได้กี่ถือนะ
ตัวรอยบอดดีไหมเตอเบอร์ไทยเดะหมูบ้านนี้
กว้าง เจอไปเนาะ หลาน โรยรุดเน้นไปลง
จะจองนุพอง จึงตึงเจติด
อย่า <laughs> ทีนี้เชื่อมเตอเต้า นี่ ตับ
เปิดถ้าเปิดกลางตัววิมตัว
ตื้อไร
เองก็อยู่ว่า ใบเกียร์เลย ที่ใบเกียร์เธอก็รองในเวียเองเอาตัวเวียมุดลงกรอมเลย
เออเมน
มันไม่โผล่อะ เห็นไหม
หน่อย จัดเลย
มาเธอจะไป
นี่บอกว่าช่างรู้
เดินมาลงตัว
ตรงนี้ที่มาไม่สุดเนี่ยเพราะว่า มันชนล้อก่อนครับมันชนล้อ อ๋อไปจึมบอตะวันแล้วนี่ อันนี้ก็มันชนล้อครับเลยมาไม่สุด เดี๋ยวมาดูช่าง บ้านนอกเชื่อมนะ
ช่างเถอะ
ช่างเถอะเหรอ เพราะว่าเดี๋ยวเอาเสานี่ไม่อยู่ครับ ก็เชื่อมแค่นี้แหละแล้วก็ข้างล่างนิดนึง
พูดหอนที่สุด
ก็เลย
แต่ปูนกี้จังมารถใช่ไหม
อ๋อ
ที่รถเจ๊คนมุม ว้า
อิลกีเตอร์
เดี๋ยวราดู
เดี๋ยวตัวเองเชื่อมก็อาจจะเรียนรู้นี่ บอกเล่นนะ คอยจะเลือตัวลบมุมของเรานะ เชื่อมแบบเสียงไพเราะ
เสียงหวานเจี๊ยบเลย นี่กินอะไรมาคิดว่าจับเราเองตรามาคิดเราเก่งนะ จะลองดู ដល់ 10 นาที จะทำอะไรได้ เป็นกลางไป
เออ ไม่เคยยกครั้งเลยนะ
เอง
นะ โยมกู โยมกูได้เลย
ก็ได้เลย
เลย โยมกูได้
กูมันออกดิ
กูมันออก
กูตัวไปเกิดอาจจะ
โอ้
พี่น้อง
โอ้ น้องเอ้ย นี่นะ จัด เติมบ้านรวยเลยเนาะ
ชื่ออย่างกระนุย
กระนุยเกินแช่ไป
นะ โอเคครับ เดี๋ยวจะลอง เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ